สวัสดีคร
สวัสดีค่ะค่ะ
ั บ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชุมชนบ้านกระแชงนะคะอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ
โดยที่วันนี้ครับเราก็ได้มี mission นะครับ โดยที่เราจะมา checklist นะครับว่าชุมชนแห่งนี้นะครับ เข้าข่ายคำว่าการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือยังนั่นเองครับ หรือว่าที่แห่งนี้นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือยังนั่นเองครับทุกๆคนครับ ซึ่งในวันนี้ครับเราจะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับ รวมถึงว่าเป็นการสัมภาษณ์นะครับ คนในชุมชนเอ่อบ้านกระแชงของเราด้วยนะครับว่าเขานะครับได้มีการจัดการบริหารจัดการชุมชนอย่างไรนะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วก็ไปชมกันเลยไป
ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับพี่ปูนะคะ ซึ่งเป็นเลขาของหัวหน้าชุมชนนะคะ แล้วก็เป็นมัคคุเทศก์ในชุมชนบ้านกระแชงค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์พี่ปูกันค่ะ ค่ะ รูปแบบของการท่องเที่ยววิถีชุมชนนะคะ มีลักษณะมีความโดดเด่นอย่างไรคะและมีประวัติความเป็นมาอย่างไร
อืมค่ะก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องบอกก่อนว่าชุมชนของเราเนี่ยประกอบด้วยห้าหมู่บ้านอ่าห้าหมู่บ้านด้วยกันนะคะมีหมู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะสองหมู่บ้านเนี่ยจะติดริมแม่น้ำและสามหมู่บ้านเนี่ยก็คือติดลำคลองนะคะดังนั้นเนี่ยวิถีชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยอาชีพส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมงแล้วก็เกษตรนะคะจะเห็นว่าเวลาเราเดินทางในตำบลกระแชงเนี่ยก็จะมีเป็นคลองเป็นทุ่งนานะคะแล้วก็คำว่ากระแชงเนี่ยมาจากการที่ว่าอ่าเมื่อก่อนเนี่ยค่ะจะมีชาวไทยเชื้อสายมอญนะคะก็คือล่องเรือมาตามแม่น้ำน้อยนะคะซึ่งเป็นเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่เป็นเรือที่มีประทุนนะคะแล้วก็อ่ามาจอดณจุดพักเรือเนี่ยค่ะแล้วก็ค่ะจึงเห็นว่าจุดนั้นน่ะก็คือเหมาะเหมาะกับการสร้างที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็เลยตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่เลยซึ่งก็เป็นชื่อของเรือนะคะก็คือเรือกระแชงจ้ะแล้วก็การท่องเที่ยวของชุมชนเนี่ยมันก็จะเป็นการท่องเที่ยวแนววิถีชีวิตค่ะนะคะก็จะเป็นในเรื่องของอ่าการดำเนินชีวิตในเรื่องของภูมิปัญญานะคะไม่ว่าจะเป็นการจักสานนะคะดำนาการทำขนมนะคะแล้วก็เป็นท่องเที่ยวแนวธรรมชาติค่ะ
แล้วมีแหล่งท่องเที่ยวไหนแบบน่าสนใจบ้างคะแบบดึงดูดให้แบบนักท่องเที่ยวมาเที่ยว
อืมค่ะจริงๆโดยโดยตัวของชุมชนแล้วเนี่ยจะมีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของความเป็นธรรมชาติแล้วก็เน้นในเรื่องของกิจกรรม
แล้วระบบการจัดการการนำเที่ยวค่ะ มีผู้นำชุมชนเป็นใครอะคะ
อืมค่ะอ่าของเราเนี่ยจะมีการวางในเรื่องของ บทบาทหน้าที่แล้วก็ตำแหน่งของแต่ละคนนะคะ ซึ่งอย่างใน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 ชาร์ตเนี่ยจะเห็นว่าเราจะมีประธานรองประธานเลขานุการนะคะ แล้วก็มีคณะกรรมการ
แล้วมีการแบ่งระบบจัดการท่องเที่ยวยังไงคะ
อ่าการแบ่งระบบจัดการท่องเที่ยว ส่วนใหญ่แล้วของเราเนี่ยเวลาถ้านักนักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขาจะสามารถติดต่อได้สองทางนะคะ ก็คือหนึ่งก็ติดต่อกับผู้นำชุมชนก็คือเป็นอ่าผู้ใหญ่บ้านได้เลยนะคะ กับสองก็คือเขาสามารถที่จะดูในเว็บไซต์ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือพี่ได้จัดเป็นเว็บไซต์ของชุมชนไว้ไว้เว็บหนึ่งนะคะสำหรับเวลาที่คนสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้
แล้วในชุมชนมีการจัดการสิ่งแวดล้อมยังไงคะ มีจุดทิ้งขยะตรงไหน มีการจำแนกขยะไหมคะ
อืมค่ะในในเรื่องของการทิ้งขยะเนี่ยก็คือของเราเนี่ยตามจุดต่างๆเวลาที่มีนักนักท่องเที่ยวมาเนี่ยจะมีจุดทิ้งขยะให้ให้เห็นอย่างชัดเจนอยู่แล้วส่วนในเรื่องของการคัดแยกขยะเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของของแต่ละแต่ละกลุ่มแต่ละบ้านไปค่ะ
ในชุมชนมีกฎกติกาหรือว่าระเบียบในการจัดการชุมชนยังไงบ้างคะ
อืมค่ะถ้าถ้าเป็นในรูปในส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการปลูกฝังต่อๆกันมามากกว่านะคะถ้าเป็นในในแบบของของของรูปธรรมเลยก็คือเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยจะไม่มีนะคะแต่ว่าถ้าเป็นในรูปของการก่อตั้งมันก็จะมีเอ่อกลุ่มหูตาสับปะรดนะคะซึ่งหูตาสับปะรดเนี่ยอ่าจะเป็นกลุ่มที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเหมือนมีการแบบว่าช่วยกันดูแลนะคะช่วยกันดูแลหมู่บ้านตรวจตาหมู่บ้านค่ะ
แล้วในชุมชนมีป้ายสัญลักษณ์แบบแจ้งกติกาอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
อืมในส่วนนี้ยังไม่ได้มีการทำเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ
ชุมชนมีการประชาสัมพันธ์ยังไงคะ ให้คนทั่วไปได้รู้จักมีศูนย์ข้อมูลท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวไหมคะ
อืมค่ะอันนี้ก็คือเราจะมีเพจอะค่ะเราสร้างเพจขึ้นมาค่ะแล้วก็จะมีโบรชัวร์ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวก็คือสามารถอย่างบางทีเราไปออกบูธนะคะเราก็จะเอาโบรชัวร์เนี้ยติดติดตัวไปด้วยก็คือสามารถแจกให้ประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวได้
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นอยากให้พี่ปูเนี่ยเล่าเกี่ยวกับเอ่อเศรษฐกิจของชุมชนเนี้ยค่ะว่าชุมชนเนี้ยมีการค้าขายสินค้าอะไรบ้างแล้วก็ทำไมถึงเอ่อเลือกสินค้านี้เป็นสินค้าชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีลักษณะการขายยังไงการตั้งราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะส่วนใหญ่แล้วอ่าเนื่องจากว่าวิถีชีวิตส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรอยู่แล้วใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยพวกพืชสวนพืชผักสวนครัวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีกันอยู่แล้วเกือบทุกบ้านนะคะอย่างบางทีเนี่ยอ่าอย่างอย่างบ้านที่เรากำลังจะไปดูเนี่ยเราก็จะมีอ่าศูนย์เรียนรู้เศรษอ่าเศรษฐกิจพอเพียงบ้านคุณยายทองดีนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะค่อนข้างครบวงจรนะคะก็คือจะมีการทำน้ำปลานะคะการอ่าปลูกพืชผักเลี้ยงไก่ไข่อินทรีย์นะคะ แล้วก็ทุกอย่างจะเบ็ดเสร็จในนั้นเลย ซึ่งบางทีเนี่ยถามว่าการตั้งราคาเนี่ยบางทีเราจะเห็นรถรถรถที่เขาวิ่งตามหมู่บ้านใช่ไหมคะก็คือรถพวกเนี้ยบางทีเขาจะมาจอดแล้วก็คุณยายเนี่ยก็คือเอามาขายให้รถแล้วรถเนี่ยก็ไปวิ่งขายนะ
อืม อ่าแล้วก็อยากให้พี่ปูพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมในชุมชนเนี้ยค่ะแบบว่าในภายในชุมชนเนี้ยค่ะมีการจัดเทศกาลไหมหรือว่าอะไรเงี้ยเฉพาะชุมชนนะคะ
อืมค่ะอ่าอันนี้ก็เป็นความโชคดีของชุมชนกระแชงอย่างหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าชุมชนของเราเนี่ย อ่าเจ้าอาวาสของวัดกระแชงนะคะ ก็คือเป็นเจ้าคณะอำเภอของบางไทรด้วย ดังนั้นเนี่ยท่านจะให้ความสำคัญในเรื่องของทุกเทศกาลนะคะ แล้วก็ทุกๆวันสำคัญ อย่างพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งท่านก็จะจัดงานขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ทุกๆเทศกาลเนี่ยท่านก็จะคือจะใส่ใจรายละเอียดให้รายละเอียดทุกอย่าง แม้กระทั่งการตักบาตรตักบาตรพระร้อยนะคะ ตักบาตรเทโวหรือ เอ่อเทศมหาชาติอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้หมดเลย
อืม แล้วกิจกรรมภายในชุมชนนะคะมีแบบว่ากิจกรรมถ้านักท่องเที่ยวมาเงี้ยค่ะที่จะในชุมชนมีกิจกรรมอะไรให้เรียนรู้บ้าง
อืมของเราเนี่ยจริงๆแล้วในชุมชนกระแชงเนี่ยมีมีการท่องเที่ยวที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะอ่าของเราเนี่ยจะเรียกว่าฐานเรียนรู้ ซึ่งจะมีทั้งหมดประมาณอยู่ที่ สิบถึงสิบสาม ฐานนะคะ เดี๋ยวพี่จะขอยกตัวอย่างคร่าวๆเนาะนะคะ
ได้
อย่างฐานแรกก็จะเป็นอ่าบ้านบ้านอ่าบ้านของ น้าน้อยนะคะ บ้านไร่นาเราเผาเผาฟาร์มเขาชื่อเขาชื่ออย่างนี้นะคะ ก็คืออันนี้เขาจะปลูก มัลเบอรี่นะคะหม่อนนะคะปลูกทั้งหมดเจ็ดสายพันธุ์นะคะก็ แล้วก็เขาจะเลี้ยงเลี้ยงปลาด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะทำเกี่ยวกับแปรรูป เอาเอาหม่อนเนี่ยมาทำเป็นน้ำน้ำมัลเบอรี่มาทำเป็นแยมนะคะอย่างนี้แล้วก็ฐานที่สองก็เป็นอ่าศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านคุณยายทองดี
อืม
อันนี้ก็จะมีจักสานนะคะพืชผักสวนครัวนะคะแล้วก็เป็นโคกหนองนาโมเดลด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกัน
ค่ะต่อไปนะคะจะให้พี่ปูพูดถึงเรื่องของอ่าความสิ่งอำนวยความสะดวกภายในชุมชนค่ะก็จะแบบว่าเช่นแบบมาบริการห้องน้ำที่พักอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของห้องน้ำนะคะก็คือในจุดของแต่ละฐานเนี่ยเราจะมีห้องน้ำเอาไว้บริการนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะแล้วก็ส่วนที่พักเนี่ยตอนนี้เราก็ประกอบด้วย โฮมสเตย์นะคะซึ่งตรงนี้เรามีไว้รองรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ท่านด้วยกันนะคะก็จะมีอยู่ สองสาม จุด
ค่ะแล้วก็ในส่วนของบริการการเดินทางอะค่ะมีขนส่งจุดไหนบ้างคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางมาค่ะ
อืมค่ะก็สามารถเดินทางมาได้หลายหลายทางนะคะถ้าเกิดว่าเป็นอ่าขนส่งสาธารณะนะคะอาจจะเป็นรถไฟนะคะก็คือมาที่สถานีรถไฟแล้วก็จะมีรถของทางชุมชนไปรับนะคะหรือว่าถ้ามาโดยรถยนต์ส่วนตัวก็สามารถ search Google Map มาละมาได้นะคะส่วนการท่องเที่ยวภายในชุมชนเองเนี่ยก็ปั่นจักรยานได้นะคะหรือว่าอาจจะนั่งเป็นรถรถกระสือนำเที่ยวก็ได้ซึ่งรถกระสือเนี่ยก็เป็นรถรถไถอ่าเขาเรียกว่ารถดัดแปลงนะคะเป็นรถที่ใช้ในชุมชนใช้ในการเกษตรนะคะแล้วก็ อ่าหรือจะเป็นรถอีแตนก็ได้อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความต้องการของนักท่องเที่ยวค่ะ
อื แล้วมีจุดนั่งพักตรงไหนบ้างคะแบบว่าถ้าเดินทางมาแล้วเงี้ยค่ะแบบว่ามีจุดนั่งพักที่สามารถแบบถ่ายรูปได้สวยงามอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมค่ะส่วนใหญ่ของเรานี่ก็คือจะเน้นเป็นธรรมชาติแล้วก็วิถีชีวิตจริงๆนะคะดังนั้นเนี่ยจุดจุดที่ว่าเป็นจุดสวยๆเอาไว้ถ่ายรูปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการถ่ายรูปกับธรรมชาติกับทุ่งนานะคะซึ่งมันจะเป็นตามฤดูกาลนะคะอย่างอย่างบางทีเนี่ยรวงอ่าข้าวออกรวงก็จะเป็นสีทองใช่ไหมคะช่วงก่อนออกรวงก็จะเป็นสีเขียวก็จะมีความความสวยตามธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ
งั้นในส่วนของอ่าจุดจอดรถล่ะคะถ้าสมมติขับรถมาเอง
อืมค่ะถ้าขับรถมาเองเนี่ยส่วนใหญ่นะคะก็คือแต่แต่ละบ้านเนี่ยจะมีพื้นที่ในการจอดรถได้ของแต่ละบ้านอยู่แล้วอะค่ะแต่ถ้ากรณีที่ว่าเรานำรถบัสนะคะหรือว่ามาหลายคันเนี่ยเราก็จะมีจุดบริการจอดรถก็จะมีศาลาประชาคมนะคะซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมด้วยแล้วก็จะมีในส่วนของวัดกระแชงนะคะอันนี้ก็จะมีจุดจอดรถแล้วก็มีห้องน้ำบริการเช่นกันค่ะ
อ่าแล้วก็ในส่วนของเรื่องของร้านอาหารร้านกาแฟอย่างเงี้ยค่ะมีบริการเพียงพอไหมคะสำหรับนักท่องเที่ยว
อืม ค่ะคือตามตามปกติแล้วเนี่ยก็คือชุมชนเราเนี่ยจะทำในส่วนของอ่าเป็นชาวนานะคะเป็นเป็นทำเกษตรทำประมงนะคะในเรื่องของเครื่องดื่มเนี่ยก็จะมีไว้บริการลูกค้าอย่างกรณีที่ว่าถ้ามีการสั่งสั่งมานะคะก็จะมีการเตรียมน้ำสมุนไพรนะคะเป็นน้ำที่อย่างเช่นน้ำอัญชันมะนาวชามะนาวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือน้ำมะนาวก็เอาไว้บริการในเรื่องของกาแฟนะคะก็คือ แถวแถวหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีเป็นร้านกาแฟอยู่แล้วด้วยอะค่ะ
อืมค่ะแล้วในส่วนของร้านอาหารพวกเนี้ยค่ะก็คือว่าถ้ามีแล้วเงี้ยเขามีการจัดการขยะแล้วก็แบบว่าจัดการน้ำเสียที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างคะ
อืมค่ะคือเนื่องจากว่าของเราเนี่ยจะอยู่ติดกับแม่น้ำลำคลองนะคะดังนั้นเนี่ยทุกคนจะเติบโตมากับธรรมชาติแม่น้ำลำคลองดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะอยู่อยู่ในในในปกติวิสัยอยู่แล้วระดับหนึ่งนะคะในเรื่องของการจัดการขยะเนี่ยเราก็จะมีอ่าขยะนะคะวางไว้ตามจุดต่างๆแล้วก็จะมีในส่วนงานของเทศบาลน่ะค่ะก็คือมาเก็บบริหารจัดการในส่วนนี้ให้ค่ะ
อืมค่ะอ่าต่อไปจะเป็นในส่วนของอันเนี้ยค่ะอยากรู้ว่าในชุมชนเนี้ยค่ะมีการจัดการความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะ
อืมค่ะในเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเนี่ยในอ่าอย่างในเรื่องของการการเดินทางนะคะอย่างถ้าถ้าเป็นการเดินทางทางน้ำนะคะเราจะมีเสื้อชูชีพเอาไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เราจะมีในส่วนของหน่วยงานหน่วยงานของอสมนะคะเราก็มีการจัดอบรมของแต่ละฐานด้วยก็คือจัดอบรมในเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตนะคะเบื้องต้นการทำ ซี พี อาร์ เนาะนะคะ
สุดท้ายค่ะอยากเพิ่มเติมนิดนึงก็คืออยากทราบว่าในชุมชนเนี้ยค่ะมีการกระจายรายได้กันยังไงบ้างคะมีความเท่าเทียมกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะอันนี้ขึ้นอยู่กับบทบาทและหน้าที่ค่ะอย่างเช่นว่าในในแต่ละฐานเรียนรู้เนี่ยมันก็จะมีเป็นส่วนของของมาตรฐานอยู่แล้วถ้าฐานไหนเนี่ยเขามีการ เอ่อต้องใช้ใช้ใช้วัตถุดิบนะคะหรือต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงก็คือฐานนั้นก็อาจจะได้สูงกว่านะคะแต่ถ้าเกิดฐานไหนเนี่ยเราแค่ไปเยี่ยมชมเฉยๆนะคะไปดูวิถีชีวิตเฉยๆเนี่ยอันนั้นก็อาจจะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยก็ได้นะคะแต่ว่าในเรื่องของการกระจายรายได้เนี่ยก็จะเป็นการกระจายในรูปแบบของการ
อืม
อย่างบางทีถ้านักท่องเที่ยวมาเนี่ยอย่างถ้ามา สามสิบท่านนะคะมีการทานทานอาหารเที่ยงก็เราก็จะให้ชาวบ้านเนี่ยทำอาหารแล้วก็เอาเอ่อวัตถุดิบในชุมชนนะคะก็คือมาประกอบอาหาร
อืม
ก็เป็นการกระจายรายได้อย่างหนึ่ง
ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับสำหรับการสัมภาษณ์ของพี่ปูวันนี้ต้องขอบคุณพี่ปูมากๆนะคะที่มาให้ความรู้ของพวกเราค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นครับพี่ปูก็พาพวกเราชมรวงข้าวโฮมสเตย์ซึ่งพี่ปูนะครับก็เป็นเจ้าของกิจการของที่นี่นั่นเองครับ ในการเดินทางแต่ละฐานครับเราต้องปั่นจักรยานไปนะครับเพราะจักรยานไม่ก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองครับ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ปลาสวยงามนะครับของเอ่อชุมชนบ้านกระแชงนั่นเองครับซึ่งตอนนี้ครับพวกเราก็ได้เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่าเพื่อที่จะให้คล่องตัวนะครับต่อการเดินทางนะครับหรือว่าชมแต่ละฐานนั่นเองครับ
ค่ะและบริเวณนี้นะคะก็จะมีเป็นปลาสวยงามนะคะ ให้ทุกท่านได้ดูไม่ว่าจะเป็นปลากัดนะคะ แล้วก็จะเป็นกุ้ง ล็อบสเตอร์ปลาหมอนะคะอีกทั้งยังมีปลากระเบนและปลาคาร์ฟด้วยค่ะ ต่อมานะคะได้เกิดปัญหาหลายอย่างนะคะ จึงได้ย้ายปลากระเบนนะคะ และปลาคาร์ฟไปไว้ที่กระชังปลาบริเวณด้านในนะคะ ซึ่งจะมีกิจกรรมเป็นการตกปลาให้นักท่องเที่ยวได้ทำด้วยค่ะ
โอเคครับถ้างั้นก็อาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะถ้างั้นเราเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันดีกว่าครับเดี๋ยวพาไปดูกัน insert กันเลยครับไปเลยไป ตอนนี้นะครับก็คุณลุงนะครับก็จะพาเรานะครับไปดูปลาสวยงามกันครับแล้วก็มีปลากระเบนปลาต่างๆครับก็คุณลุงจะพาเราไปดูครับไปดูกันเลยครับ นี่ครับคุณลุงก็กำลังยกกระชัง เพื่อเห็นปลากระเบนนะครับ กระเบนตัวใหญ่โหมีแต่ตอนนี้ยังมีใบไม้อยู่นะครับ ลุงจะยกได้หรือไม่
อีคิว อู้หนูไม่กลับแล้ว กูควรไปตรงไหนอ่ะ
อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นั่นไงนั่นไง นั่นไง
อันนั้นคือปลากระเบนเหรอ
ใช่
จุดๆนะ จุดๆนะ ข้างหน้านะ
นี่ไงนี่ไงเห็นแล้วปลากระเบนลายมันลายมันพลางกับไอ้นี่อยู่
เอออะไรมันพังกับไอ้ตะข่ายอ่ะ
ลายพรางกับตาข่ายอยู่ โอเคครับสำหรับฐานนี้นะครับ เราก็ได้เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วเราต่อไปครับเราอยากจะที่จะขอบคุณคุณลุงครับ ที่ให้ข้อมูลกับเราขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไปเจอกันฐานต่อไปครับ ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ฐานที่สองนะครับ ก็คือฐานบ้านสวนคุณยายทองดีนะครับ ซึ่งฐานนี้ครับเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกข้าวนะครับ นี่เห็นไหมครับว่ามีข้าวด้วยอ่าแผนไปที่แต่ละคนนะครับ เตรียมพร้อมที่จะลงปลูกข้าวกันนะครับ ก็โอเคแล้วก็เราก็เดินกันเลยดีกว่าครับ สิ่งที่ผมนั่งอยู่นี่นะครับคุณผู้ชมก็คือสกีโคลนนั่นเองครับซึ่งทางชุมชนนะครับเขาก็ได้นำรถไถนานะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทางการท่องเที่ยวนะครับโดยการทำเป็นสกีโคลนนั่นเองครับ
ค่ะแล้วในเรื่องของที่พักอะค่ะ เช่นโฮมสเตย์อะค่ะ ที่นี่มีการเปิดเป็นที่พักด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อณที่นี่ครับแต่จะยังไม่มีครับ เพราะว่า ที่พักทางที่บ้านสวนยศทองดียังไม่มีจะมีที่อ่าที่รวงข้าวโฮมสเตย์ของบ้านพี่ปูที่เดียว คือที่นี่จะเป็นการเหมือนจะเป็นการแบ่งกัน ครับในการบริหารจัดการที่มันกระจายกันออกไป ก็อย่างถ้ามีแขกมาปุ๊บอ่าต้องการพักก็คือจะติดต่อบ้านพี่ปูเลย แล้วอย่างจะดูน้ำหม่อนดูอ่าของโบราณก็จะไปบ้านป้าน้อยนะครับอย่างจะสนใจเรื่องอ่าเศรษฐกิจพอเพียงก็จะมาบ้านทางบ้านสวนยศทองดีของเรา ครับ
ชุมชนบ้านกระแชงครับได้ตอบโจทย์ของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหลายอย่างเลยครับ เช่น การที่ทุกคนในชุมชนนะครับมีอาชีพหลักเป็นของตัวเอง และนำเอาการท่องเที่ยวมาเป็นอาชีพเสริมครับ อย่างที่สองครับคือการจัดทำสื่อความหมายบอกข้อมูลในรูปแบบของป้ายครับ อย่างที่สามครับคือการเดินทางแต่ละทางนะครับด้วยจักรยานครับเพื่อเป็นการลดภาวะโลกร้อนนั่นเองครับ อย่างที่สี่ครับคือการนำเอาสิ่งที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตัวอย่างเช่นการนำเอารถไถนามาเป็นสกีโคลนครับ และอย่างสุดท้ายครับคือการนำเอาสิ่งที่ไม่ได้ใช้แล้วมาก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตัวอย่างเช่นการทำน้ำปลานะครับ ซึ่งนำเอาปลาที่ไม่มีคุณภาพมาหมักเป็นน้ำปลา ตัวอย่างที่สองครับคือการนำเอาขยะมาหมักเป็นปุ๋ยนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือเป็นสินค้า โอท็อป นะครับหรือว่าของที่จะนำไปขายนั่นเองครับก็คือเท่ากับว่าชุมชนนี้นะครับเขาก็ได้มีการหารายได้นะครับจากสิ่งของที่ชุมทางชุมชนมีนะครับ ก็คือเป็นตอกไม้ไผ่นี่นะครับนี่อ่ะให้ดูลักษณะของตอกไม้ไผ่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมาสานนะครับ ให้มันเป็นเปียนี่ถักให้มันเป็นเปียประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ทำให้มันกลายเป็นหมวกแบบนี้นะครับ ซึ่งนำหมวกพวกนี้แหละครับ ไปขายก็คือนำวัสดุจากที่ชุมชนมีนะครับนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ รวมถึงน้ำปลานะครับที่เราไปดูเมื่อกี้นะครับ ก็คือเป็นปลาที่เหมือนแบบว่าเป็นปลาที่ไม่ไม่ได้คุณภาพใช่ไหมครับเอาปลาที่ไม่มีคุณภาพมาหมักนะครับ เพื่อให้เกิดเป็นน้ำปลานะครับ ก็คือเท่ากับว่าเรานำของที่คิดว่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ มาทำให้มันเกิดประโยชน์เป็นน้ำปลาแล้วก็เอานำมาแจกจ่ายคนในชุมชนนั่นเองครับ หรือว่าอาจจะมีขายบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะของการแจกมากกว่าอย่างนี้ครับ ก็จะเท่ากับว่าไม่มีของเหลือในชุมชนนั่นเองครับผม ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดนะครับ เห็นไหมครับว่ามีโลโก้นะครับบ้านสวนในทองดีอยู่นะครับ อ่าก็คือทางชุมชนนี้นะครับเขาก็จะมีดังในเรื่องของมะพร้าวเหมือนกันนะครับ ก็นำมะพร้าวเหล่านั้นนะครับ มาสกัดให้กลายเป็นน้ำมันนี้นั่นเองครับ อ่าโอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็มาสู่ในช่วงท้ายของคลิปวิดีโอของเราแล้วนะครับ เราก็จะขอบคุณกับทางชุมชนนะครับ ที่เขาได้ให้ข้อมูลเรานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับ ขอบคุณครับ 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 ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่ปูนะครับ ฝากเชิญชวนนะครับ ให้ทุกคนนะครับ มาเที่ยวที่ชุมชนบ้านบางกระแชงอ่ะเอาใหม่บ้านชุมชน ชุมชนบางกระแชงกันครับ
บ้าน
บางกระแช
ชุมชนบางกระแชงนะครับ ชุมชนบ้านกระแชงครับ ขออภัยครับ โอเคครับ
ค่ะโอเคค่ะ ก็ อ่าในส่วนของชุมชนกระแชงนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ต้องการจะเที่ยวในเชิงธรรมชาตินะคะ ยังไงก็ยินดีต้อนรับค่ะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ตึ๊ดตึ๊ด
ต้องใส่เบอร์ให้ค่ะ
โอเค อ่าใส่เลยให้ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนะคะ ที่มาสร้างสีสันให้ในวันนี้นะคะ แล้วโอกาสหน้าก็เชิญมาใหม่เนาะโอเคค่ะ
ได้คร
ขอบัคุณค่ะ
บ ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทานอ้อยยายของฝั่ง
ทานแล้วค่ะ
ทานแล้วครับอร่อยมากครับ
คุณยายน้อยใจไม่ยอมกิน
สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
เวลาทำว่าให้ตังกา สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่บริเวณลานจอดรถของอ่าชุมชนบ้านกระแชงนั่นเองค่ะ
โอเคครับ ซึ่งทางชุมชนนะครับเขาก็จะไปส่งเราถึงที่ที่ตรงไหนนะครับคุณปาล์ม
ตัวเมืองปทุมค่ะ
อ่า ที่ตัวเมืองของตัวปทุมเลยก็คือเท่ากับว่าตัวของทางชุมชนนะครับเขาจะไปส่งเราที่ทางที่เราสะดวกที่สุดนะครับ ก็เท่ากับว่าทางชุมชนเขามีบริการที่ดีมากๆเลยเนาะทุกคน
ใช่ค่ะ
คือเขาคือแบบน้อยชุมชนที่เขาจะไปส่งเราถึงที่ที่เราสามารถที่จะกลับบ้านได้นะครับ ทางที่แบบว่ามีรถผ่านสะดวกตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยเราถึงชอบชุมชนนี้มากๆเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวขอนั่งรถกันก่อนนะครับ ก็บ๊ายบายครับ